สำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่แบบทำเลแบบโล่งๆนะครับผมเนื้อที่ขนาดประมาณราวๆหนึ่งร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาเรามีมานำเสนอเป็นแปลงที่ดินเนี่ยที่เขาถมมาให้แล้วเรียบร้อยเสมอกับถนนลาดยางเลยนะครับณปัจจุบันนี้แล้วเดี๋ยวเรื่องของไฟฟ้าเขาก็จะขยายเขตข้ามมาให้น้ำประปามีให้ด้านหน้าเนี่ยมันติดถนนลาดยางเพื่อใครอยากจะทำมาการค้าการขายแล้วดูจริงๆนะครับแนวเขตเนี่ยมันอยู่ตรงกับเสาสีแดงใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นรัศมีของถนนเนี่ยมันสามารถขยายได้อีกดูเสาต้นไฟฟ้าฝั่งนู้นสิครับถนนจริงเนี่ยมันกว้างอยู่ประมาณสิบเมตรเลยนะครับข้างในเนี่ยเป็นหมู่บ้านนะครับมีร้านค้าใกล้ๆเดินไปห้าสิบเมตรนะครับถึงแล้วมี ธุรกิจหยอดเหรียญตู้เครื่องซักผ้าก็อยู่ตรงด้านนี้ห้าสิบเมตรนะครับมีร้านขายของชำร้านขายอาหารอยู่ด้านในแล้วก็เป็นหมู่บ้านหนองตะเนิดนะครับอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็แปลงที่ดินของเราเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือเขาเพิ่งถมมาโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็นถนนลาดยางแล้วก็ไปชนกับตรงวัดหนองตะเนิดโรงเรียนจะอยู่ขวามือนะครับตรงนั้นก็จะมีบ้านเรือนของผู้คนเห็นด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจแบบว่าลักษณะเออเป็นตึกแถวมีธุรกิจที่เขาเปิดอยู่นะครับทั้งพวกร้านตัดผมเสริมสวยนะครับตัดเย็บเสื้อผ้านะครับโอ้โหแถวเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าทำเลดีมากและหาไม่ยากคุณแค่เสิร์ชคำว่าวัดหนองตะเนิดแปลงเนี่ยจะอยู่ซอยฝั่งตรงข้ามกับวัดหนองตะเนิดเลยนะครับโดยที่ดินผืนนี้นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสองตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสองตารางวาติดถนนลาดยางเจ้าของเนี่ยเขาอยากขายยกแปลงถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อยกแปลงเนี่ยราคาก็จะถูกกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อแยกนะครับก็โอเคได้ครับมาคุยกันนะครับเพราะว่ามันจะถูกแบ่งเนี่ยเป็นทั้งหมดนะครับสามโซนนะครับโดยแปลง A เนี่ยเนื้อที่เก้าสิบแปดตารางวาครับราคาขายเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทพร้อมโอนนะครับส่วนโซน B เนี่ยเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดตารางวาราคาขายจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทครับส่วนโซน C นะครับก็จะเป็นเนื้อที่สองร้อยสามสิบหกตารางวาราคาขายเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับโดยที่ทั้งสามแปลงที่แบ่งเนี่ยก็จะได้ติดถนนลาดยางเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ล้อมรั้วแนวขอบเขตให้นะครับเพราะว่าจะขายเดิมๆแบบอย่างนี้เลยก็จะมีไฟฟ้าผ่านอยู่แล้วมีน้ำประปาผ่านอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อเหมารวมกันทั้งหมดเนี่ยจะได้ในราคาที่ดีกว่านะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะรวมเป็นหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสองตารางวาขายรวมเพียงแค่ราคา หนึ่งล้านหกแสน บาทเท่านั้นโดยที่ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนค่าใช้จ่ายให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ลองเข้ามาดูก่อน ถูกใจอะไรยังไงในเรื่องของราคาเนี่ยเจ้าของเขาก็ให้ต่อรองได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมาดูให้ถูกใจเรารู้สึกว่าชอบมันจริงๆนะครับผมก็ถือว่าทำเลดีนะครับ ผู้คนผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งวันไม่เปลี่ยวเลยตรงด้านเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนเลยเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์คุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับที่อยู่ใต้ล่างเนี่ยสามารถที่จะนัดเข้ามาชมได้นะครับผมหรือว่าอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์กันได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมณัฐชนนทำเลดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย